กลับมาติดตามกันต่อครับสำหรับ To Be Number One Variety ในช่วงสุดท้าย
กับช่วงนี้ค่ะ To be number one dream come true
To Be Number One Dream Come True ครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะพาน้องๆนะคะ ที่มาเยี่ยมเยียนรายการของเราค่ะ ไปตามหาฝันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นน้องๆอีกคนหนึ่งนะคะ ที่มาจาก To be number one idol นั่นเองค่ะ
ครับในรุ่นที่2นะครับและน้องนะครับเขาก็มีความฝันที่ค่อนข้างจะตอนนี้นะครับเป็นอาชีพหนึ่งที่ทำเงินมหาศาลเลยแล้วก็เป็นอาชีพที่
ค่ะ
เรียกว่าหลายๆชาติเนี่ยต้องการตัวสามารถไปทำงานระดับอินเตอร์ได้เลยสบายๆ
นะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรารีบไปพูดคุยกับน้องเขากันเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเดีย To Be Number One Idol รุ่น2ด้วยครับ
และการที่มารายการของเราในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะที่บอก Dream Come True เมื่อกี้พี่กรมได้เกริ่นไปแล้วว่าน้องอยากเป็นอาชีพที่หลาย
ครับ ใช่
ๆ คนตอนนี้นี่ต้องการตัวด้วย
ถูกต้องนะฮะเป็นอาชีพที่คือมันเป็นอาชีพที่สามารถไปทำงานระดับอินเตอร์ได้สบายๆเลยโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไทยแล้วเราก็ไปเรียนรู้ศิลปะเรียนรู้อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับของไทยมา
ค่ะ
เราสามารถถ่ายทอดมาเป็นแบบเป็นเอกลักษณ์ของเราได้เนี่ยถือว่าจะเป็นบุคคลที่หาตัวจับยากแล้วก็เป็นคนที่ ต้องการด้วย
นั่นคืออะไรคะ
อะไรเอ่ย
คอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
โอ้ จริง ๆ แล้วเนี่ยสาขานี้นี่เชื่อได้ว่าหลายคนต้องการตัวจริง ๆ นะพี่กลม
ใช่นะฮะ
นะคะทำมากฝีมือเก่ง ๆ แบบนี้เนี่ยค่าตัวสูง
ต้อง ใช่แล้วทุกวันนี้บ้านเรายังมี
ใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่พอให้ใช้เลยด้วยซ้ำไปนะฮะ
ใช่ไหมทำไมถึงชอบเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกคะ
ก็โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบศิลปะอยู่ด้วยครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่เด็กแล้วครับผมก็เป็นคนที่ชอบวาดรูปแต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามีพวกคอมพิวเตอร์กราฟิกอยู่
อืม
ครับ
แต่จนกระทั่งผมโตขึ้นมาผมก็ได้รู้ว่าเอ้ยมันมีอาชีพนี้อยู่นะ
พูดอย่างนี้ไม่เห็นภาพต้องไปพิสูจน์ด้วยตาของคุณเองนะคะเพราะวันนี้น้องเดียเนี่ยจะมาโชว์ศักยภาพการวาดรูปนะคะรวมไปถึงการเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี่ยได้เก่งขนาดไหนนะคะ
ใช่ อ่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
แฮมผมกำลังเรียนคอมพิวเตอร์กราฟิกอย่างสนุกเลยครับ ซึ่งที่นี่ BNK Studio เขามีชื่อเสียงด้านการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์กราฟิกมาก และผมก็โชคดีมากครับที่ผมได้เรียนที่นี่ เพื่อทำตามความฝันของผมที่จะเป็น graphic designer ในอนาคตครับ เอาละครับและนี่ก็คือคุณครูแบงค์ที่จะมาสอนกราฟิกผมในวันนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมคือครูแบงค์ครับคือว่าคนที่จะเป็น graphic designer เนี่ยต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างครับ
พื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญของคนเป็น graphic designer ก็คือต้องมีพื้นฐานด้านศิลปะ ก่อน
อืม
basic เลยตามจริงในชั่วโมงเรียนที่เราเคยเรียนสมัยประถมอะ
ใช่ครับ
บอกหมดละ คู่สีร้อนสีเย็นนะ composition นะครับความสวยงามรูปทรงรูปร่างอะไรเงี้ยซึ่งมันอยู่ในคนทุกคนแหละ ครูเชื่อว่าจำได้หมดนี่คือพื้นฐานแล้วก็พื้นฐานที่สำคัญเลยสำหรับครูนะต้องเป็นคนช่างสังเกต
อ๋อ ใช่ครับ
ความช่างสังเกตเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเนี่ย ดึงเอาความสวยความงามบางอย่างซึ่งคนอื่นยังไม่เคยเห็น
อืม
นั่นแหละคือพื้นฐานศิลปะเลย เคยได้ยินไหมศิลปะเนี่ยมันคือความพึงพอใจของที่มนุษย์สร้างขึ้น
ใช่ครับ
ความพอใจของมนุษย์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอก นึกออกไหมครับ
นึกออก
ครูถึงบอกว่าเราต้องช่างสังเกตสักนิดจะได้สังเกตจะได้ ดึงในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยเจออะเราพอใจเราชอบเราเห็นว่าสวย แล้วนำมาให้คนอื่นเห็นว่าสวยเหมือนที่เราเห็น นะครับ
เทคนิคนี้มันต่างกันหรือเปล่าครับคือทุกๆโปรแกรมอะครับ
เรามองอย่างนี้ว่าโปรแกรมเนี่ยมันคือเครื่องมือทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
ใช่ครับ
นะครับแต่ศิลปินหรือนักออกแบบหรือจะสถาปนิกอะไรก็ตามจะมีพื้นฐานจะมีโปรแกรมที่ต้องใช้หลักๆอ่ะไม่เหมือนกัน แต่พื้นฐานเดียวกันไม่ว่าจะเป็น graphic designer web designer คนออกแบบนิตยสารคนออกแบบปกเทปปกซีดี มีพื้นฐานเดียวกันหมดนะครับคือต้องรู้เรื่องศิลปะ
อ๋อ คืออาจารย์ครับคือจุดที่ยากที่สุดของการทำงานประเภทเนี้ยครับ
ยากที่สุดคือคิดงานไม่ออก
<laughs> ใช่ครับใช่ใช่
คือต่อให้เรารู้เครื่องมือเยอะมากแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่มีจินตนาการน่ะ เครื่องมือก็ไม่มีประโยชน์เลย
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยจุดที่ยากก็คือทำไงให้คิดงานออกตลอดเวลาทำไงให้จินตนาการเราไม่หยุด เห็นอะไรก็สวยไปหมดเห็นอะไรก็อยากทำไปหมดเห็นอะไรก็สร้างเป็นภาพได้หมด เนี่ยเป็นจุดที่ถ้าใครมีตลอดเวลาก็จะเป็น graphic designer ที่ดี คือคิดงานได้เรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อื้อหือแค่ผมได้ฟังแค่นี้ก็รู้สึกมันแล้วครับ ผมก็ อยากลองเรียนคอมพิวเตอร์กราฟิกเดี๋ยวนี้แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวเรียนกับครูแบงก์ก่อนนะครับ
No one else can do the thing that you do.
เป็นไงครับ นี่คือผลงานของผมครับผมทำออกมาสวยหรือเปล่าครับ ที่มันออกมาสวยอย่างเงี้ย เพราะว่าได้อาจารย์ดีๆอย่างครูแบงค์ครับผมอ้าวครูแบงค์ครับยังไงก็ขอช่วยครูแบงค์ช่วยวิจารณ์หน่อยครับว่าผลงานของผมออกมายังไงบ้างและให้กี่คะแนนครับ
ก็ดีนะเราเป็นคนมีจินตนาการดีแล้วก็มีใช้เทคนิคต่างๆได้สมบูรณ์นะ
อืม
แล้วก็ลองผิดลองถูกสำคัญที่สุดนะเราไม่รู้หรอกมันจะสวยไม่สวยถ้าเราไม่ลองนะ
ใช่ครับ
นี่ครูก็ให้100เต็มเลยกับความตั้งใจ
โอ้โห100เต็มเลยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับครับแล้วผมต้องขอขอบคุณช่วง To Be Number One Dream Come True ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสสานฝันให้เป็นจริงครับและตอนนี้เราก็กลับไปคุยกันต่อในสตูดิโอครับบ๊ายบาย
อ่าฮะ เป็นอย่างนี้นี่เองเราก็ได้เห็นแล้วนะฮะฝีมือโอ้โหการตวัดปากกาบนคอมพิวเตอร์เป็นไงโอ้โหนะฮะ
เออเป็นยังไงบ้างคะพอได้ไปเรียนเพิ่มเติมรู้สึกไงบ้าง
ก็ได้เพิ่มความรู้ทักษะจากที่มีอยู่มามากเลยครับ
ครับ
อืมแล้วยิ่งอยากจะทำให้เราเป็นอาชีพนี้มากยิ่งขึ้นไหม
ใช่ มากขึ้นไปอีกครับ
มากขึ้นไปอีกใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันสนุกดี